ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนู ข้าวผัดอเมริกัน วัตถุดิบมีดังนี้ แฮม หอมใหญ่ ลูกเกด ไข่ไก่ ผักสามอย่าง ข้าวสวย ปีกบนไก่ ซอสมะเขือเทศ ไส้กรอก ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เนยจืด สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ ใส่เนยจืดลงกระทะ รอให้เนยจืดละลาย ใส่หอมใหญ่ลงไป ตามด้วยแฮม แครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตา ใส่ลูกเกด ตามด้วยข้าวสวยที่แช่เย็น ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ซอสมะเขือเทศ ผัดเสร็จแล้วปิดไฟยกขึ้นจากเตา ต่อไปเราทอดไข่ดาวค่ะ นำไส้กรอกใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน นำชิ้นส่วนไก่ใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน นำทุกอย่างจัดเรียงใส่จาน เป็นอันพร้อมเสิร์ฟ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ